มื้อนี้มานำพาพี่น้องมาสักการะองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าสิเล่าความประวัติความเป็นมาก็คืออาจสิโดนอยู่นะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับความฝันนะครับ ฝันเห็นปู่นี่แหละ เห็นปู่ท้าวเวสสุวรรณนี่แหละครับ กลางดง เดี๋ยวสิมาเล่าความฝันให้ฟังนะครับ ว่าเป็นหยังคือต้องมาหม่องนี้ แล้วก็คือฝันเห็นเกี่ยวกับหม่องนี้ เดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟัง เอามื้อนี้คร่าวๆ ก็กราบโชค ขอโชคขอลาภกับปู่ไปก่อนนะครับ ที่ตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่เป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ เป็นที่สักการะที่ส่วนบุคคล บ่แม่นวัด บ่แม่นนะครับ ติดกับถนนมิตรภาพนะครับ มิตรภาพ มิตรภาพที่มุ่งหน้าไปนครราชสีมานะครับ ซึ่งมื้อนี้ ซึ่งเปิดให้สักการะตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ เป็นสถานที่ที่ใครๆ ผ่านมา หรือได้มีโอกาสมาก็ลองมาแวะเบิ่งนะ นี่คือกลางดงนะครับ อยู่กลางดง โคราชนะครับ ปากช่องเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวสิมาเล่าประวัติให้ฟังว่าครับ ว่าเป็นหยังคือได้มาพ้อเพิ่นอยู่ตรงนี้นะครับ เอาคร่าวๆ ไว้ก่อน มื้อนี้เฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานมาขอโชคขอลาภกับเพิ่น พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ก็ สถานที่นี้ก็มีหลายๆ อย่างนะครับ ทีนี้มาดูว่าทำไมผมถึงพาทุกท่านมาสักการะตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็เท้าความถึงพอดีฝันนะครับ ฝันว่าได้เป็นเจ้าภาพบวงสรวง องค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่ถนนมิตรภาพกลางดง บ่รู้ว่าตรงใดนะครับ อันนี้คือความฝันก่อนนะครับ แต่ที่นี่ผมฝันว่าผมได้เป็นเจ้าภาพองค์นี้ครับนี่ ได้เป็นเจ้าภาพบวงสรวงองค์ท้าวองค์นี้ นะครับ ผมก็เลยเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตว่าอยู่ไสนะครับ ก็เลยได้เจอท่านองค์นี้นะครับ นี่คือท้าวเวสสุวรรณ ท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่พระองค์ก่อนนะครับ อยู่ที่กลางดงนี้นะครับ นะครับ ไผมาสักการะกะสิเห็นองค์นี้นะครับ แล้วก็เลยได้พ้อองค์ใหญ่ ปู่องค์ใหญ่องค์นี้นำนะครับ นี่คือความเป็นมาของการที่ได้เข้ามาสักการะมาขอโชคขอลาภ ซึ่งสถานที่นี้เป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ มีความเชื่อ ซึ่งได้เจอเจ้าของที่นะครับ เพิ่นเว้าให้ฟังนะครับว่า ที่ตรงนี้เดิมทีเขาติดหนี้เป็นล้านๆ นะครับ แต่ที่นี่เพิ่นได้สร้าง เพิ่นได้ตั้งใจว่าสิสร้างท้าวเวสสุวรรณ มีอิหยังมาเข้าฝันเพิ่นนะครับ หมายถึงเจ้าของที่นะครับ หมายถึงเจ้าของที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เฮ็ดให้เพิ่นได้สร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณนี้ขึ้นมานะครับ บัดที่นี่เจ้าของที่เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย ถ้าสิให้สร้างนั่นก็หาเงินมาให้แหน่ ว่าซั่นครับ หาเงินมาซอย ให้ซอยแหน่ ว่าซั่นว่า เพิ่นเป็นหนี้เพิ่นนะครับ เพิ่นเป็นติดหนี้ธนาคารอยู่เป็นหลายหลายล้านนะครับ พอเพิ่นสร้างเสร็จเท่านั้นแหละครับ หนี้ทุกอย่างก็ค่อยๆ ลดหาย ลดหายลงไป ลงไป ลงไปนะครับ ลงไปเรื่อยๆ จนหมด จนหมดหนี้แล้วครับนี่ ที่ตรงนี้ก็เลย คุณยายก็เลยได้สร้าง ได้เฮ็ดสถานที่ตรงนี้เป็นที่สักการะบูชาของบุคคลทั่วไปนะครับ นี่คือประวัติความดั้งเดิมตอนที่เป็นมาเนาะ อันนี้ก็ฟังจากเจ้าของที่เพิ่นเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเรามาเสี่ยงขอโชคขอลาภกับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณที่อยู่กลางดงแห่งนี้กันเด้อครับพี่น้อง